มาแล้วครับเรียบร้อยครับ
ครั้งที่แล้วไม่เข้าครั้งก่อนนั้นก็ไม่เข้าไม่เข้ามาสองงวดงวดเนี้ยต้องเข้า นะทอฝันมั่นใจมันต้องเข้าแน่นอนนะคะ อ่าอยู่ในกระดาษทอฝันแต่ทางที่ดีควรจะต้องเป็นเลขปิงปองเลยนะน้องเพชรก้านะ วันนี้ไปขอพรพระแม่อุมามาขอให้บุญที่ไหว้พระคเนศนะคะในคเนศจตุรถี นะคะแล้วก็บุญที่จัดงานนวราตรีกันที่บ้านนะลูกนะบุญของพระแม่ทุลคา มาเทวีนะคะพระคเนศพระแม่ลักษมีพระแม่สรสวตีพระศิวะพระนารายณ์นะคะเทวาลัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเทวดาใดที่อยู่ในเทวาลัยแห่งนี้จงมาประสานพรให้น้องเพชรก้า นะคะเป็นกุมารที่แม่นที่สุดในการให้โชคให้ลาภผู้คนเป็นกุมารที่รวยที่สุดในการประทานโชคประทานลาภให้ทุกคน นะคะเป็นกุมารที่มีฤทธิ์มีอำนาจมากที่สุดในประเทศนี้นะคะ ขอ ให้เลขปิงปองที่พี่ทอฝันจะหมุนนี้นะคะน้องเพชรก้าโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหมุน นะคะ ออกมาแม่นๆนะคะ ให้เป็นเลขที่หนูจะให้นะคะในงวดวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เป็นงวดที่หนึ่งศูนย์สี่นะคะหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งร้อยสี่แล้วนะคะที่น้องจะให้โชคทุกคน ขอแม่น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 เลยนะเพชรจ้านะ ตรงๆเลยนะ อ่ะครั้งที่หนึ่งร้อยสี่ออกเลขอะไรคะหวยรัฐบาลไทยนะลูกนะ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเลขอะไรวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ จะหมุนเราลูกแรกแล้วนะ ตรงๆแม่นๆเลยรวยรวยรวยทุกคนถูกหวยรวยยกเพจเลยนะคะโดนจิตโดนใจพี่หยุดหมุนในลูกที่หนูให้ด้วยนะคะลูกนะ ออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรจ้าจ๋า พี่ขอร้องหนูทุกคนอยากถูกหวยอาจจะได้โอนตังร่วมทำบุญกับเทวาลัยหนูเยอะๆเยอะๆนะแล้วพี่จะได้ มีเงินมีทองไปซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศอ่า มหาราชาต่อไปนะลูกนะเพชรจ้าจ๋า เปิดทางให้พี่ไปซื้อที่สร้างวัดให้สำเร็จถ้าพี่รวยพี่ก็จะอ่าให้หนูไปอยู่ที่วัดด้วยนะลูกนะ รวยรวยมีที่ดินสามไร่สี่ไร่ห้าไร่เยอะๆรวยรวยเลยนะมีวิหารเยอะๆเป็นวัดพระคเนศเป็นวัดทวยเทพทั้งหลายนะคะเพชรจ้าให้พี่รวยรวยทุกคนรวยๆจะได้ทุกคนจะได้มาร่วมทำบุญกับเทวาลัยจะได้มีเงินไปสร้างวัดต่อนะคะลูกนะ อ่าตรงๆเลยนะลูกที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะครั้งที่หนึ่งศูนย์สี่แล้วหนึ่งร้อยสี่แล้วที่น้องให้โชคลาภทุกคนมานะลูกนะ อ่ารวยรวยรวยตรงตรงตรงเลยนะเอาแหละเอาลูกแรกออกมาได้เลยค่ะ อ่า เนี่ยกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ ลูกที่หนึ่งนะคะขอให้ทุกคนถูกหวยนะลูกนะพี่จะเอาเงินนะคะคนถูกหวยคนก็บริจาคเงินมาร่วมซื้อที่ดินสร้างวัดพิฆเนศนะคะลูกนะ อ่ะอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีแรก <laughs> เลขหนึ่งหนึ่งไทยเลขเจ็ดนะคะ
มาแล้วครับ แรกสวัสดีทั้งหนึ่งพันท่านนะครับ
อ่าขอให้น้องมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังแม่นๆทุกงวดทุกครั้งที่พี่หมุนนะคะลูกนะ ขอให้น้องกลับมาให้โชคลาภผู้คนอย่างถูกต้องแม่นยำทุกงวดนะลูกนะ ลูกที่สองนะนะ หมุนยังไง อ่าลูกที่สองนะคะลูกนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจเลยนะที่จะเอาเงินไปสร้างวัดนะลูกนะถ้าทุกคนถูกหวยก็จะได้โอนเงินมาซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศกับพี่ทองขวัญกับพี่เดชนะที่สองลูกแรกหนึ่งลูกที่สองอะไรลูกนะโดนจิตโดนใจที่หยุดหมุนนะลูกนะ อ่าตรงตรงแม่นๆเลยนะลูกที่สอง มาค่ะเลือกออกมาเลยค่ะ เลือกเลยค่ะเพชรจ้า อ่า ออกมาเลยค่ะยังไม่ลงนะคะยังไม่ลงนะคะลูกที่สองอะไรเอ่ยเพชรจ้า อ่า มาแล้วค่ะ อ่าลูกแรกเมื่อกี้นะอยู่ข้างล่างนี่นะคะ อ่าเมื่อกี้ลูกแรกลูกแรกนะคะเอาไปไว้ข้างบนแทนนะคะ ลูกที่แรกก็คือลูกหนึ่งก็คือได้หนึ่งนะคะลูกที่สองนะคะ เออ มันคุ้นๆว่ะ คุ้นๆน่ะเลขนี้มาจากใครวะแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เดชดูก่อน อ่ะอ่ะไปไปถ่ายที่น้องหน้าน้องกันคุ้นๆน่ะเลขนะ
อ้าวก็ใกล้เคียงเลยนี่
มัน มันเป็นเลขอะไรอ่ะ มันคุ้นๆก่อนนั้นนะอ่ะทุกคนมาจับได้แล้วค่ะ
ก็ใกล้เคียงกับวันวันเกิด อย่าเพิ่งออกนะครับผม อย่าเพิ่งออกนะครับ
คุ้นอ่ะ หนึ่งแปดหนึ่งแปดก็เป็นศูนย์แปดได้ แล้วทองผันเกิดเดือนสิบเอ็ด
อ่าแล้วก็อย่าลืมทูปพระแม่นะครับ
อ่ะ
ทูปพระแม่นะครับ
นี่ค่ะ ทูปพระแม่อุมา ปางครอบครัวปางที่นั่งกับพ่อศิวะนะหนึ่งแปดเจ็ดค่ะ
ครับ
ที่ใครดูในนวราตรีก็จะรู้นะอ๋อตอนแรกดูพันหนึ่งร้อยคนออกไปทำไม นะเออเราเห็นเลขทูปเลยบางคนไม่ได้ดู
ไม่เป็นไร
หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ
ไม่เป็นไรย้อนได้นะ
แล้วสังเกตดูว่า เลขทูปเนี่ยทอขันหยิบปุ๊บขึ้นมาเลยไม่ได้เลือกเลย
ครับ
ทำพิธีสวดมนต์เสร็จร้อยแปดพระนามเสร็จก็หยิบขึ้นมาเลยเป็นหนึ่งแปดเจ็ดซึ่งหนึ่งแปดก็ตรงกับ
ลูกพี่ผม
หนึ่งแปดแปดเจ็ดอ่ะ ก็ตรงกับลูกปิงปองพอดีเป๊ะ อ่ะพี่เดถางทางถางเลขทูปหน่อยอ่าถางเห็นเป็น อ่ะ เหมือนกันตรงไหน ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงลำดับเลขก็หนึ่งแปดเหมือนกัน
อืม
แปลกนะอันนี้คือนวราตรีนะคะแล้ววันนี้ตั้งหงิดตั้งหงิดก่อนที่จะหมุนปิงปองตอนแรกว่าจะหมุนตอนบ่ายแต่บอกพี่เดว่าเดี๋ยวไปไหว้ก่อนไหว้ที่วัดวิษณุไหว้พ่อแม่ทุรคาปราบมิหิงสาศูนย์ก่อนแล้วพ่อแม่พ่อแม่ก็เลขแปดอยู่แล้วนะตัวพ่อแม่นะคะ
ครับ ไปไหว้พระแม่ก่อน อืม ครับ
อ่าเทพแขกก็จะเป็นเลขแปดซะส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
อ่าแคปไว้เลยนะคะปิงปองก็หนึ่งแปดเจ็ดแปดเนี่ยมันดูเป็นเจ็ดก็ได้นะดูอย่างเงี้ย
อืม
เนาะจะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งแปดก็ได้บางทีสามตัวหนึ่งแปดเจ็ด นะคะอันนี้คือเลขธูปนางงานนวราตรีที่บ้านเราเองเลย
ที่เทวาลัยนะครับ
นะคะแพนก็ไปแพนก็ไป
ครับผมอ่า
เราจะได้ไปลงใน YouTube คนจะได้ดูด้วยนะคะ
ครับผม
อ่าใครดูแค่เลขปิงปองอดเห็นเลขธูปนะไม่รู้นะ นะคะอ่ะแล้วปิงปองอีกรอบนึง
ครับผม ครับ
อ่ะนะคะโอเคค่ะ
เอาละเดี๋ยวผมต้องไปซื้อหนึ่งแปดเจ็ดเพิ่มเพิ่มแล้วนะครับ
อ่ะ พี่เดช เปิดเลยพูดเลย
อ่ะเพราะงั้นเปิดเลยครับมานะครับแคปหน้าจอไปเลยครับผมแคปหน้าจอไปเลยนะแคปหน้าจอไปเลยครับ นะครับหมุนปิงปองครั้งที่หนึ่งร้อยสี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นหนึ่งแปดเจ็ดแปดหกแปดเก้าแปดหกสามเก้าสามศูนย์แปด รองหนึ่งสามศูนย์สามแปดแปดสี่เจ็ดแล้วก็กันหกสี่เก้าสี่นะครับกันหกสี่เก้าสี่นะครับเอาละ
หก
แคปหน้าจอไว้นะครับผม
หกสี่มันออกแล้วมันอาจจะเป็นเก้าสี่ก็ได้
ครับ
นะคะอ่ะมีเด่นมีรองแล้วมีกันนะคะ
ครับผม
อ่ะแต่แถวบนเนี่ยชอบมาก
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดแปดเนี่ยชอบมากซื้อสามตัวก็หนึ่งแปดเจ็ดตามเลขทูบเลยค่ะ
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดตามเลขทูบเนาะทอฝันตอนที่หมุนออกมาเป็นหนึ่งแปดทอฝันว่าทำไมมันคุ้นๆที่เลยถามเจอ่ะแต่นึกไม่ออกเอ๊ะทำไมมันคุ้นจังวะมาจากไหน
ครับ มาจากทูป
เนี่ย เลขทูบค่ะตรงกันเป๊ะเลยหนึ่งแปดเจ็ดเลขทูบเราจุดวันไหนคะ
นั่นแหละครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ
นวราตรีวันที่
น่าจะวันที่สิบแปด
อ่าสิบแปด
สิบแปดที่ผ่าน
จัดวันที่สิบแปดพอดี
อ๋อสัปดาห์ที่สิบแปดด้วย
เราได้หนึ่งแปดเจ็ด
จัดและเดี๋ยวรีบไปซื้อ lottery เลย
จัดวันที่สิบแปดที่เป็นเลขดี
ครับ
เลิกดีไงไหว้ทั้งมี หลายเทพเลยในวันนั้นนะหนึ่งแปดเจ็ดแปลกมากเลยแล้วหนึ่งแปดเหมือนกันมาแล้วค่ะงวดที่แล้วสองงวดซ้อนไม่เข้างวดนี้ต้องมาล้างตาแก้มือกัน
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยยกเพชรและอย่าลืมร่วมทำบุญนะทอฝันจะไปซื้อที่ดินสร้างวัดพระคเนศถวายพระคเนศและทวยเทพทั้งหลายนะคะ
ครับผม
อ่า
เอาละครับแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
อ่ะเอาละ บอกที่มาก่อนหนึ่งแปดก็คือมาจากปิงปองหนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งแล้วหนึ่งเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปดได้นะคะแล้วมาจากเลขทูบด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็หกหกมาจากไหนคะแปดเนี่ยรู้แหละแต่หกเนี่ยมาจากผันเลขหนึ่งเป็นเลข หนึ่งไทยไงแล้วมันก็ตรงกับงวดที่สิบแปดพอดีที่มันจะมีปิงปองใช่ไหมอะไรงวดที่เท่าไหร่ที่มันจะมีปิงปองเป็นหกแปดอ่ะนะหกแปดเก้าแปดมันจะมีอยู่นะคะ
ครับ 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 ครับ
อ่าแปดแปดก็จะมีมาจากหมายถึงหนึ่งแปดหมายถึงแปดตัวเดียวหนึ่งแปดหมายถึงแปดหนึ่งตัวไม่มีตัวอื่นก็คือนั่นน่ะแปดอย่างเดียวคือเป็นศูนย์แปดก็ได้เป็นแปดแปดก็ได้ตีความเป็นศูนย์แปดก็ได้เป็นแปดแปดก็ได้หกสามมาจากหกแปดนั่นแหละค่ะเปลี่ยนแปดผ่าครึ่งเป็นสาม
แปดตัวเดียว ครับ แปดอย่างเดียว ครับ ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งสามก็มาจากหนึ่งแปดนะศูนย์สามก็มาจากเนี่ยมันแผงไปเรื่อยๆ
ครับ
สี่เจ็ดนี่ก็คือมาจากงวดที่อ่าเท่าไหร่นะแล้วมันเป็นปิงปองในงวดนั้นน่ะนะคะมันเป็นเลขข้างบนของงวดนั้นจำไม่ได้แล้วที่ให้ดูเลขงวดอันนี้ก็เป็นตัวรองไปแต่สี่เจ็ดนานร้อยร้อยวันพันปีไม่ออกอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะคะ
ครับ ครับผมเอาละครับแคปหน้าจอไปนะครับให้เวลาสิบวินาทีนะครับอ่าสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
งวดนี้ต้องเข้าค่ะงวดนี้ต้องเข้าค่ะ
ศูนย์ ให้ทุกคนโชคดีนะครับผม